เรียกว่าเป็นข่าวร้อนในช่วงงานฤดูกาลประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ก็ว่าได้นะคะ ที่การลาโซเฟียกัสคนค่ะสาวงามข้ามเพศคนแรกที่ได้ชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเวทีออสการ์จากภาพยนตร์ Emilia Perez ล่าสุดเธอออกแถลงการว่าจะยุติการให้สัมภาษณ์และการออกงานต่างๆ เพื่อให้ผู้คนรวมถึงคณะกรรมการรางวัลได้เห็นคุณค่าของหนังในแบบที่ควรจะเป็น รวมถึงขอโทษเพื่อนนักแสดงทีมงาน รวมไปถึงผู้คนที่เธอทำให้รู้สึกเจ็บปวดก่อนหน้านี้ ซึ่งงานแรกที่กาสคอนตัดสินใจไปปรากฏตัวก็คืองานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์โกย่าอวอร์ดของสเปนนะคะ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ตามเวลาในประเทศไทย กระแสข่าวดราม่าของกาลาโซเฟียกัสคอนค่ะ เริ่มจากการที่เธอเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของบราซิล อ้างว่าทีมงานของนักแสดงดังอีกคนหนึ่งก็คือเฟอร์นันดา ตอเรสค่ะ ซึ่งเป็นคู่แข่งของเธอในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเวทีออสการ์ทำแคมเปญโจมตีชื่อเสียงของเธอโดยไม่มีหลักฐาน อีกทั้งยังมีการให้สัมภาษณ์ใส่ร้ายผู้เข้าชิงคนอื่นค่ะ นี่ก็ถูกมองว่าอาจจะผิดกฎเวทีออสการ์หรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยก็ยังโดนสื่อขุดพบเจอค่ะ โพสต์เก่าในแอปพลิเคชัน X ช่วงปี 2020 ถึง 2021 มีข้อความการเหยียดผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามด้อยค่าการเสียชีวิตของจอร์จ ฟลอยด์และการเดินขบวน Black Lives Matter รวมถึงวิจารณ์ความหลากหลายในเวทีออสการ์ค่ะ ซึ่งก็ไปล้อเลียนว่าเวทีรางวัลเกาหลีและคนดำแต่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการที่เธอจะแจ้งไปออกรายการสัมภาษณ์ CNN ภาษาสเปน แล้วก็ไปแก้ตัวว่าเธอจำไม่ได้ว่าเป็นคนเขียนข้อความเหล่านั้น อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวนะคะว่าการที่เธอไปออกสื่อโดยไม่ถามความเห็นของทีมผู้สร้างที่กำลังทำแคมเปญส่งหนังชิงรางวัล คือส่วนสำคัญที่ทำให้ทางสตูดิโอออกมาตรการงดจ่ายค่าเดินทางและค่าแต่งตัวให้เธอ คิดเป็นเงินราว 100,000 ยูโรหรือว่า 340,000 บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เธอไปปรากฏตัวหรือว่าให้สัมภาษณ์ใดๆในงานพรมแดงหรือเวทีรางวัลต่างๆได้อีก คาดว่าเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของหนังเสียหายไปมากกว่านี้นั่นเองนะคะ